สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้อัลติสมือสองนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเต้เพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันนะครับเป็นอัลติสมือสองเช่นเคยนะครับแต่ว่าเป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะครับคันนี้เป็น New Altis นะครับ 1.6G ปี 2019 นะครับคันนี้ไฮไลท์เลยนะ เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 เท่านั้นเองนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะท่านผู้ชมยังไม่ได้มีการปรับสภาพอะไรแต่อย่างใดนะครับอาจจะเห็นมีร่องรอยเบียดนิดหน่อยด้านหน้านะครับตรงนี้นะอาจจะเป็นข้อดีของท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับจะได้เห็นสภาพแรกรับนะครับว่ารถที่สภาพเข้ามาแรกรับเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะฮะก่อนที่จะปรับก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่ารถไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมานะฮะสภาพแรกรับถือว่าค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะมีแค่ร่องรอยนิดหน่อยนะครับของการใช้งานแต่ว่าในส่วนของโครงสร้างหลักเนี่ยรถไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างใดนะท่านผู้ชมนะครับโครงสร้างหลักไม่ได้โดนชนหนักหรือว่าอะไรมาเดี๋ยวผมพาดู body รอบๆก่อนนะครับ คันนี้นะฮะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 กลางๆถึงปลายๆนะฮะตรงนี้โทรมาพูดคุยปรึกษากันก่อนได้นะครับอยู่ที่อาชีพของลูกค้านะครับแล้วก็จะมีส่วน ของดอกเบี้ยด้วยนะฮะที่จะไม่เท่ากันยังไงโทรมาพูดคุยกับผมก่อนได้เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับว่าจะผ่อนงวดประมาณเท่าไหร่แต่คร่าวๆอยู่ประมาณ 9,500 ถึง 9,000 ปลายๆประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้รถสวยงามมากนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็มีการล้างสีแค่นั้นเองนะครับล้างสีเสร็จแล้วก็ จับมาถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวขอย้ำกันอีกทีนะครับเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2019 เป็นตัว New Altis แล้วนะครับหน้าตาก็สวยงามหล่อเหลาเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับไฟหน้านะครับคันนี้ได้มาเป็นแบบเลนส์ลูกแก้วโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับด้านในมีการรมดำมาให้ด้วยนะฮะสังเกตเห็น ด้านในตรงนี้จะรมดำมานะครับในส่วนของไฟเลี้ยวก็ยังมาเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนอยู่นะครับแล้วก็ไฟ Daytime Running Light เป็น LED 2 เม็ดแบบนี้กลางวันก็ค่อนข้างสว่างเลยนะฮะดีไซน์ด้านหน้าก็ เรียบหรูนะผมเรียกว่าเรียบหรูดีกว่าสำหรับโฉมนี้นะครับหน้าตาของเขาค่อนข้างดูดีเลยนะฮะด้านล่างยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยผมว่าสวยงามมากเลยนะครับเป็นโครเมียมนะครับตัดกับสีดำ piano black แบบนี้นะฮะ สวยๆเลยนะครับหน้าตาดูเรียบหรูเรียบหล่อมากนะฮะ ด้านหน้าก็ คร่าวๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อยางกันบ้างนะครับท่านผู้ชมมาดูส่วนของล้อยางกันบ้างคันนี้นะได้มาเป็นล้ออัลลอยขอบ 16 นะครับยางรัดมาเป็น Bridgestone ปี 2022 นะครับ ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับเบรกได้มาเป็นดิสเบรกนะครับคู่หน้าแบบนี้นะฮะโครงสร้างด้านในมาดูเลยอาจจะมีคราบสิ่งสกปรกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมแจ้งไปแล้วเนาะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยด้านในก็เป็นโครงสร้างเดิมนะครับแต่อาจจะมีสิ่งสกปรกนิดนึงเพราะว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพให้ท่านผู้ชมดูนะครับเส้นสันเหลี่ยมคมตัวรถแล้วก็ในเรื่องของสีนะครับ สวยบางเดิมแบบนี้เลยนะฮะรถยังไม่ได้ปรับเลยนะครับก็ถือว่าสวยงามประมาณหนึ่งแล้วนะฮะกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะครับถัดมาเลยมือเปิดประตูนะครับมาเป็นโครเมียมสวยๆใสๆไล่เรียงกันมาเลยนะครับมือเปิดประตูสวยๆแบบนี้ ล้อหลังนะครับสเปคเดียวกับล้อหน้าเลยได้มาเป็นดิสเบรกคู่หลังเช่นกันนะครับ มาดูโครงสร้างด้านในกันด้วยนะฮะโช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับรถใหม่มากรถวิ่งแค่ 40,000 เท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยววนกันหน่อยวนมาด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านท้ายก็สวยงามไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะท่านผู้ชมนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้2ตำแหน่งนะครับแบบนี้เซ็นเซอร์ถอยมาให้2ตำแหน่งแล้วก็ไฟท้ายนะครับได้มาเป็นหลอดแบบ LED นะครับหลอดนี้จะเป็น LED นะท่านผู้ชมไฟท้ายส่วนหลอดนี้จะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับจะติดกันพร้อมกัน2หลอด นะครับในส่วนของไฟท้ายแล้วก็จะดีไซน์เป็นเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับยาวไปเลยนะฮะดีไซน์ก็ ค่อนข้างดูบึกบึนขึ้นนะครับจากตัวก่อนนะประมาณนี้ แล้วก็มีเส้นโครเมียมตัดที่ฝากระโปรงท้ายมาให้แบบนี้นะครับเดี๋ยว ผมเปิดฝาท้ายดูแล้วกัน เรามาดู ช่องเก็บสัมภาระกันหน่อยนะฮะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ใหญ่พอๆกับตัวก่อนหน้านี้เลยนะครับไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายมาดูด้านล่างนะครับซุ้มยางอะไหล่มีมาให้ครบเลยในส่วนของยางอะไหล่แล้วก็ชุดเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะครับมีมาให้ครบเลยให้ดูด้วยโครงสร้างด้านใน ด้านท้ายนะครับไม่ได้มีการโดนมานะฮะสวยงามแบบนี้รถวิ่งแค่ 40,000 เองท่านใดสนใจนะสามารถโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับมาดูหัวนน็อตกันบ้างนะครับ ใสๆแบบนี้นะหัวน็อตสบายใจได้หายห่วงนะครับรถเพิ่งเข้ามานะท่านผู้ชมต้องไวนิดนึงนะครับช่วงนี้ New Altis เข้ามา ไปหมดนะครับไม่ทันเลยนะครับผมนี่แทบไม่ทันเลยหัวน็อตสวยๆแบบนี้ แล้วก็ไฟท้ายท่านผู้ชมมาดู แท้เดิมโรงงานนะครับมีโลโก้ไทยโคอิโตะอยู่ตรงนี้ ไฟท้ายเดิมรถวิ่ง 40,000 โครงสร้างด้านหลังสบายใจหายห่วงได้เลย เดิมแท้ทุกจุดนะครับ จบกันไปแล้วสำหรับด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ในฝั่งผู้โดยสารตอนหลัง ด้านในค่อนข้างดีไซน์ออกมาดูล้ำเลยนะครับสำหรับผมเป็นสีเทาตัดกับสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะ ผมจากที่ผมลองนั่งนะครับค่อนข้างนั่งสบายเลยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะเดินทางไกลเนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็เพดานเนี่ยให้มาเป็นสีเบจแบบนี้ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นมาสักนิดนึงนะด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ถือว่าสวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับ สวยงามขึ้นเยอะเลย ด้านหน้าก็ดีไซน์มาเป็นสีขาวตัดกับสีเทานะครับ แล้วก็จะล้อไปกับเส้นเมทัลลิกนะครับ เส้นเดียวเส้นเดิมยาวๆแบบนี้นะครับ สวยงามนะฮะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างด้วยนะครับส่วนฝั่งเสาบีรถวิ่งแค่ 40,000 เท่านั้นเองนะผู้ชมคันนี้ผ่อน 5,000 กลางๆ ถึง 5,000 ปลายๆเอ้ยขออภัย ผ่อนอยู่ที่ 9,000 กลางๆ ประมาณ 9,500 ถึง 9,800 ประมาณนี้ครับ อยู่ที่เครดิตของคุณลูกค้านะครับ ยังไงโทรมาคุยกันก่อนได้ตรงนี้ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ผมเซลเต้หัวนงหัวน็อตให้ดูได้เลยแบบนี้ ถัดมามาดูในส่วนของแผงประตูกันบ้าง ดีไซน์ก็จะรับกับภายในตัวรถนะครับ จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็ตรงที่พักแขนเนี่ย จะบุนุ่มมานะครับ ตรงนี้เป็น soft touch เรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยนุ่มๆแบบนี้ทั้ง 4 ประตูเลยนะครับ จะดีไซน์มาเป็นแบบนี้ มาดูด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับ มาดูด้านหน้าสักนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของฝั่งเสา A หน่อยนะครับ เสา A ถ้าท่านใดสนใจนะ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ แปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะปรึกษาพูดคุยหรือว่าจะหารุ่นอื่น ๆ ได้หมดเลยนะครับ เกี่ยวกับอัลติสมือสองยินดีให้คำปรึกษานะครับ โทรมาได้เลย เดี๋ยวผม ติดเครื่องให้ท่านผู้ชมดูเลยแล้วกัน นะครับ อึ๊บ ขออนุญาตเลื่อนเบาะสักนิดหนึ่งนะครับ มาเลยนะครับ โอ้ขออภัยนะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงในส่วนของหน้าเรือนไมล์ก่อนนะครับ ก็ดีไซน์มาค่อนข้างสวยงามเลย แล้วก็ไฟนะครับ ตัวเรือนไมล์เป็นแสงสีขาวนะฮะด้านขวานะครับ มีจอ MID นะครับ 4 นิ้วมาให้แบบนี้เลขไมล์อยู่ที่ 48,000 โลนะฮะเลขไมล์ถือว่าน่าเอาไปใช้งานต่อมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต พูดถึงแผงประตูฝั่งขวาก่อนละกันนะครับ ตรงนี้ อาจจะมืดไปสักนิดนึงนะท่านผู้ชมขออภัยด้วยเดี๋ยวขอเปิดก่อน กระจกนะครับให้มาเป็นไฟฟ้า 4 บานและที่สำคัญนะครับ ตัว New Altis ตัวนี้ กระจกเป็นออโต้ 4 บานเลยนะครับ ให้มาเป็นออโต้ทั้งหมดเลย พับเลนกระจกมองข้างปรับเลนไฟฟ้า พับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับ Engine Start Stop อยู่ตรงนี้แอบอยู่นะครับพวงมาลัยก็ดีไซน์มาเป็นแบบ3ก้านทรงสปอร์ตนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนวิทยุตรงนี้ได้นะครับ สามารถรับสายวางสายได้ ตัววิทยุตัวนี้รองรับการเสียบ รองรับบลูทูธนะครับ แล้วก็สามารถเสียบ USB ได้ นะครับสำหรับตัววิทยุตัวนี้แอร์ให้มาเป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ดูหรูขึ้นเยอะนะครับ จากตัวก่อนแอร์เป็นออโต้ถัดลงมานะครับ เกียร์ฐานเกียร์ก็ดีไซน์เป็นแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะวัสดุค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ตรงถุงเกียร์ตรงนี้ก็เป็นหนังด้วยนะฮะด้านล่างตรงนี้ก็เป็นสีดำด้าน traction control แอบมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ จากด้านบนย้ายลงมาอยู่ด้านล่าง นะครับตรงนี้ใส่แก้วได้2ใบนะฮะแล้วก็ที่พักแขน ตัวนี้บุนุ่มมานะครับ ตรงนี้เสียบสาย USB จะแอบอยู่ข้างในนี้นะท่านผู้ชมอาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับ อยู่ตรงนี้กับ power outlet แอบมาให้ นะฮะอันนี้เป็นสภาพแรกรับนะท่านผู้ชมยังดูค่อนข้างสวยเลยเนาะ สภาพแรกรับสวยขนาดนี้หลังจากปรับสภาพไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ดูเบาะด้านหน้าได้เลยนะครับ ทรงดีไซน์มาเป็นแบบ bucket seat นะฮะตรงนี้ไม่ใช่รอยขีดขาดนะ เป็นแสงนะท่านผู้ชมแสงมันลอดเข้ามานะ ตรงนี้นะฮะเป็นแสง อ่ะเบาะก็ดีไซน์เป็นสีเทาตัดกับสีขาวนะครับ ตัวเบาะค่อนข้างสวยงามเลย แล้วก็หนังเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีเลยอาจจะแบบเลอะนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ปรับสภาพเนาะเดี๋ยวเราสปาเบาะสปาภายในให้ทุกอย่างสวยงาม เพราะว่ารถวิ่งมาแค่ 40,000 เองนะครับ รถไม่ช้ำท่านใดกำลังมองหาอยู่ผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่งรถวิ่ง 40,000นะฮะผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาท ท่านใดสนใจก็หยิบมือถือนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลย ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ หรือ 081-656-3625 นะครับ โทรมาได้เลย นะฮะ อ่ะมาเลยในส่วนของห้องเครื่องตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะมีคราบขี้ผงขี้ฝุ่นนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้รถเข้ามานะ ผมแค่ไปล้างภายนอกแล้วก็เอามาถ่ายเลยนะครับ ตัวห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่ว่าข้อดีของการที่มีขี้ฝุ่นอยู่แบบนี้ ถ้ามีรอยรั่วซึมนะครับ ถ้ามีรอยรั่วซึมนะ ท่านผู้ชมจะมองเห็นได้เลยนะครับ ว่ามีของเหลวไหลเยิ้มออกมานะฮะจะมองเห็นได้ชัด แต่ว่าตรงนี้เนี่ย สังเกตเบื้องต้นได้เลยนะครับ ว่าแห้งมาก แห้งสนิท ติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว เครื่องยนต์เดิน smooth นะครับ ไม่มีเสียงแปลกประหลาดนะครับผม มาดูฝากระโปรงหน้ากันบ้างหัวน็อตสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยรถวิ่งแค่ 40,000 เท่านั้นเองนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะ แล้วก็สติ๊กเกอร์คำเตือนอะไรต่างๆ อยู่ครบฝาหน้ารูกลมๆอย่างนี้คมทุกเม็ดนะครับรถไม่มีโดนหน้ามาแน่นอนนะครับหัวน็อตมาดูเลย ให้ดูซอกด้านในด้วยนะครับ ประมาณนี้ให้ดูชมดูตัวคานหน้า นะครับ สวยๆนะโครงสร้างด้านหน้า ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รถวิ่งแค่ 40,000 เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ รถไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอัลติสมือสองไว้ใช้งานสักหนึ่งคันผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวหลังจากปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ารถยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งถึงความสวยงามของมันนะ ถ้าเกิดว่าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสวยแค่ไหน รอติดตามได้เลยนะครับ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ แต่ถ้าสนใจคันนี้โทรมาก่อนโทรมาจองก่อนนะครับ ไม่งั้นหลุดแน่นอนคันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมเต้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ